ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปล่อยไปไม่ได้ลิเวอร์พูลเตรียมจับสี่แข้งขยายสัญญาใหม่ สื่อดังเปิดเผยลิเวอร์พูลเตรียมเปิดฉากเจรจาเรื่องการขยายสัญญากับสี่แข้งกำลังสำคัญของทีม โดยตั้งเป้าจะจับนักเตะเหล่านี้อยู่เป็นกำลังหลักให้กับสโมสร เพื่อนำความสำเร็จกลับมาสู่แอนฟิลด์อีกครั้ง จากการเปิดเผยของเดอะไทม์สื่อดังระดับโลก เมื่อวันอังคารที่ หก เมษายนที่ผ่านมา แม้ว่าเดอะเรดคงจะเสียจอร์จิโน ไวจ์นัลดุมในช่วงซัมเมอร์นี้แบบฟรีเอเย่นต์แต่บรรดาบอร์ดบริหารสโมสรพยายามที่จะเก็บรักษานักเตะกำลังหลักของทีมเอาไว้ให้ได้ เพื่อที่จะช่วยนำทีมกลับสู่ความยิ่งใหญ่ในฤดูกาลหน้า สำหรับนักเตะรายแรกที่พวกเขาเตรียมจับขยายสัญญาก็คือโมฮาเหม็ด ซาลาห์กองหน้าตัวเก่ง หลังจากที่นักเตะตกเป็นข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในช่วงที่ผ่านมา และจากการพูดคุยกับบังโม มีความเป็นไปได้สูงที่นักเตะกับต้นสังกัดจะหาจุดลงตัวเรื่องสัญญาใหม่ได้ นอกจากนี้สโมสรยังเตรียมที่จะเปิดการเจรจากับสามนักเตะกำลังสำคัญได้แก่เฟอร์กิล ฟาน ไดค์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งทีมชาติฮอลแลนด์ ฟาบินโญ่กองกลางชาวบราซิเลียน และอลิสซง เบ็คเกอร์ผู้รักษาประตูจอมหนึบ ทั้งนี้สามผู้เล่นเซ็นสัญญาย้ายมาอยู่ถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบแปด โดยฟานไดค์กับฟาบินโญ่จะหมดสัญญาพร้อมกัน ขณะที่ซาร่าสัญญาจะสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนอลิสซอนจะหมดสัญญาในปีถัดไป ด้วยเหตุนี้ทำให้ลิเวอร์พูลต้องการที่จับผู้เล่นทั้งสี่คนอยู่เป็นกำลังสำคัญของทีมต่อไป เขาคือใคร รู้จักเทิร์นคูปไมเนอร์ส เป้าหมายลิเวอร์พูลเล็งแทนไวจ์นัลดุม ทำความรู้จักเทิร์นคูปไมเนอร์ส นักเตะที่ลิเวอร์พูลเล็งดึงมาแทนจอร์จิโน ไวจ์นัลดุม เปิดประวัติไม่ธรรมดาอายุแค่ ยี่สิบสาม แต่ได้เป็นกัปตันอาแซดอัลมาแล้ว ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจที่ดึงเทิร์นคูปไมเนอร์ส กองกลางชาวดัตช์ของอาแซดอัลมา มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อทดแทนจอร์จิโน ไวจ์นัลดุม ที่กำลังจะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ และมีโอกาสย้ายไปซบบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ลาลิก้าสเปน วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับคูปไมเนอร์สให้มากขึ้นว่ามีประวัติความเป็นมาและผลงานเป็นอย่างไรบ้าง ประวัติ คูปไมเนอร์สเกิดที่ประเทศฮอลแลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และเติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของอัลมา ก่อนเข้ามาอยู่ทีมสำรอง และช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ระดับดิวิชั่น สาม เมื่อปี สองพันเจ็ด จากนั้นในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ดาวรุ่งดัชก็เลื่อนชั้นขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของอัลมา และซีซั่นแรกก็ได้โอกาสลงสนามไปถึง สามสิบเอ็ด เกม เวลานี้คูปไมเนอร์สก้าวขึ้นไปเป็นกัปตันทีมของอัลมาแล้ว แม้เพิ่งจะมีอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นก็ตาม รวมทั้งมีชื่อติดทีมชาติฮอลแลนด์ไปแล้วหนึ่งนัด สไตล์การเล่น คูปไมเนอร์สเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง โดยสไตล์เป็นแบบ box to box เล่นเกมรับดีแถมขึ้นไปทำประตูได้เยี่ยม โดยซีซั่นที่แล้วยิงในลีกไป สิบเอ็ด ลูกจากการลงเล่น ยี่สิบห้า เกม ส่วนฤดูกาลนี้ทำไปแล้วถึง สิบห้า ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบแปด นัด นอกจากนั้นคูปไมเนอร์สยังสามารถถอยมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้อีกด้วย ทำให้น่าจะถูกใจเจอร์เกนคล็อปกุนซือหงแดงอยู่ไม่น้อย สถิติและผลงานส่วนตัว คูปไมเนอร์สมีค่าเฉลี่ยผ่านบอลสำคัญที่มีโอกาสเป็นประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม และมีโอกาสยิงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม นอกจากนั้นดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปียังผ่านบอลเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ครั้งต่อเกม และเข้าเป้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการเปิดบอลยาวอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ครั้งต่อเกม ขณะที่สถิติในส่วนของเกมรับสามารถตัดบอลได้เฉลี่ย หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกม และบล็อกบอลเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดสาม ครั้งต่อเกม ค่าตัวไม่แพง นอกจากลิเวอร์พูลแล้วนั้นยังมีข่าวว่าโรม่าและอินเตอร์มิลานให้ความสนใจคูปไมเนอร์สอยู่เหมือนกัน ขณะที่ค่าตัวในการย้ายทีมคาดว่าอยู่ที่ราว สิบห้า ล้านปอนด์ มาร์ติน โอเดการ์ดกองกลางเรอัลมาดริดสนใจที่ย้ายอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของอาร์สสื่อชื่อดังของแดนกระทิงดุ แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีไม่สามารถสอดแทรกเป็นตัวจริงให้ทัพมาดริดได้ จนทำให้เขาต้องย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลโดยรูปแบบยืมตัวเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้โดดเด่นพอตัว จนมีข่าวลือว่าตอนนี้ไอ้ปืนใหญ่กำลังพยายามที่จะซื้อเข้ามาร่วมทัพแบบถาวรไปเลย แต่มันเป็นงานยากในระดับหนึ่ง หลังจากสัญญายืมตัวของโอเดการ์ดไม่มีออปชั่นการซื้อขาด กระทั่งล่าสุดอาร์สก็บอกว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเขาอดย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแบบถาวรแล้วนั้น โอเดการ์ดก็พร้อมที่จะไปเล่นให้ลิเวอร์พูล โดยที่จริงยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ก็เคยคิดที่จะดึงโอเดการ์ดไปร่วมทัพตั้งแต่ตอนที่เขาอายุเพียง สิบห้า ปีแล้ว แถมยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าหงส์แดงเป็นทีมโปรดของเขาด้วย ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลกำลังแอบเหล่โอเดการ์ดอยู่เหมือนกัน หลังจากพวกเขากำลังต้องการมิดฟิลด์ตัวรุกฝีเท้าดี โดยที่เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็มีช็อตก่อนและพูดคุยกับโอเดการ์ดหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล สามต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สาม เมษายนที่ผ่านมาด้วย จนทำให้แฟนบอลพูดกันเล่นๆว่ากุนซือชาวเยอรมันกำลังชวนโอเดการ์ดมาอยู่ด้วยกัน เซาท์แฮมป์ตันติดใจแข้งลิเวอร์พูลเตรียมยืมดาวรุ่งใช้งานซีซั่นหน้า เนโกวิลเลียมส์แบ็คขวาดาวรุ่งของลิเวอร์พูลกลายเป็นเป้าหมายต่อไปของเซาท์แฮมป์ตันทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เคยมีข่าวกันมาแล้วเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค ฟูลแบ็กวัย สิบเก้า ปีรับโอกาสลงเล่นมากขึ้นในฤดูกาลนี้และเคยเกือบจะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นเซนต์แมรี่พร้อมกับทาคุมิมินามิโนะเมื่อช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวที่ผ่านมา เอโคได้อ้างข่าวจากดีแอตเลติกที่ระบุว่าเซาท์แฮมป์ตันกำลังมองหากองหลังรายใหม่และพวกเขาเชื่อว่าวิลเลียมมีศักยภาพมากพอที่จะช่วยทีมได้ในฤดูกาลหน้า หลังจากที่มีการพลาดคว้าตัวมาร่วมทีมมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยความที่ลิเวอร์พูลเคยคว้าตัวนักเตะของเดอะเซนต์ไปร่วมทีมมาแล้วหลายรายทั้งเดียนลอฟเรน อดัมลาลาน่า ซาดิโอมาเน่ และเฟอร์กิลฟันได ทำให้ทั้งสองทีมมีความสัมพันธ์ที่ดีในตลาดซื้อขายและทีมจากแดนใต้ก็หวังว่าพวกเขาจะสามารถยืมตัวแบ็คขวาดาวรุ่งรายนี้มาใช้งานในระยะยาวได้ อย่างไรก็ตามด้วยการที่หงส์แดงเพิ่งปล่อยมินามิโนะให้เซาท์แฮมป์ตันไปใช้งานในซีซั่นนี้พวกเขาอาจจะต้องพิจารณาอีกครั้งว่าจะยอมให้วิลเลียมย้ายไปเซนต์แมรี่ตลอดทั้งฤดูกาลหรือไม่เพราะทีมยังไม่มีตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาให้ใช้งานมากนัก แบรนแดน ร็อดเจอร์เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้เขาและลิเวอร์พูลต้องพลาดการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค นายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้กล่าวถึงความหลังเมื่อครั้งที่เขาเกือบพาหงส์แดงเถลิงบัลลังก์แชมป์ลีกสูงสุดได้ โดยเกมที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการเจอกับเชลซีของโชเซ่ มูรินโญ่ซึ่งพวกเขาพ่ายแพ้ไป สองต่อศูนย์ ทั้งทั้งที่ต้องการเพียงแค่ผลเสมอเท่านั้น โดยบีรอตกล่าวถึงสาเหตุสำคัญว่า เราไม่แพ้ใครติดต่อกันมา สิบเอ็ด เกม เราลงเล่นกับเชลซีในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม เราเป็นทีมที่แกร่ง เล่นเกมรุก ทีมของเราเน้นเกมรุก เพราะนั่นคือจุดแข็งที่เรามี เราไม่มีกองกลางตัวรับ เพลย์เมเกอร์ของเราก็คือสตีเวนเจอราร์ด เราเล่นแบบบุกตะลุยไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว เมื่อคุณเตรียมทีมมาเล่นแบบเจอร์เกนคล็อปเน้นเกมรุก ดุดัน และต้องการครองบอล การที่จะไปบอกว่าเพื่อเกมนี้ ผมอยากให้พวกคุณเน้นตั้งรับ เรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นหรอก ทีมของคุณเป็นทีมที่เพรสซิ่งสูงเน้นครองเกม เน้นเกมด้านบน แต่เพื่อเกมเกมเดียว คุณจะเลิกเล่นในแบบที่เคยเล่นมาตลอด สอง ปี มันก็จะกลายเป็นว่าคุณก็ต้องเน้นตั้งรับ แล้วก็ต้องเจอกับความกดดันอย่างหนัก สำหรับเราผมรู้สึกแบบนี้เสมอ ทีมของเราไม่ใช่ทีมที่เล่นเกมรับแข็งแกร่ง ดังนั้นเราจึงไม่ใช่ทีมที่มาเน้นตั้งรับ เพราะผมเชื่อว่าเราไม่ได้มีสไตล์แบบนั้น โรเจอร์กล่าว เจมี่คาร์เกอร์เชื่อว่าเกเรตเซาเกตจะหนีบเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไปร่วมทัพชุดสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ อย่างแน่นอน ในขณะที่กูรูคู่หูอย่างแกรี่เนวิลมองว่าการถูกตัดชื่อรอบนี้เป็นสัญญาณว่าหลุดทัพช่วงซัมเมอร์ ให้หลังพ้นช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมานายใหญ่ทัพสิงโตคำรามอย่างแกเรตเซาเกตพบกับคำถามมากมายที่ต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนศึกยูโรช่วงซัมเมอร์ ประเด็นหนึ่งยังคงถูกจับตามองคือตำแหน่งของเทรนต์ซึ่งเป็นข้อถกเถียงกันอย่างมาก ทั้งนี้คาราเกอร์มองว่าแบ็คขวาของต้นสังกัดจะถูกหนีบไปร่วมทัวร์นาเมนต์แบบไม่ต้องสงสัย ตำนานลิเวอร์พูลกล่าวว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์เฉพาะตัวไม่เหมือนฟูลแบ็กคนอื่นๆฟูลแบ็กส่วนใหญ่แม้แต่พวกที่เล่นเกมรุกได้อย่างโดดเด่นมักจะวิ่งขึ้นลงเป็นเส้นตรงแต่เขาคือเควินเดอบรอยน์ที่เล่นเป็นแบ็คขวาเขาแตกต่างออกไปเมื่อคุณพูดถึงพื้นที่ที่อยากให้เขาครองบอลผมอยากให้เขาอยู่ในตำแหน่งนั้นมากกว่าใครๆในยุโรปแฮร์รี่เคนก็น่าจะอยากให้เป็นเขาที่ครองบอลอยู่ตรงนั้นเช่นกันราฮีมสเตอร์ลิงก็ด้วยพวกเรายังไม่ได้เห็นมันสักเท่าไหร่ในสีเสื้อของอังกฤษผมเข้าใจดีแต่เซาเกตต้องหาทางเพื่อให้เขาได้ครองบอลคุณสามารถพูดถึงนักเตะที่เข้ามาแย่งตำแหน่งแต่นักเตะของเขาสเตอร์ลิงเคนหรือใครก็ตามที่ลงเสาไกลอยากจะได้บอลจากเขาที่อยู่ตำแหน่งนั้นมากกว่าใครในประเทศกระนั้นเนวิลก็ยังคงเห็นต่างโดยมองว่าการที่เทรนต์ถูก drop เมื่อเดือนก่อนไม่ใช่เรื่องบังเอิญผมไม่คิดว่าเซาเกตจะพาเขาไปด้วยอดีตกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดกล่าวผมมองว่าการถอดเขาจากทีมในตอนเดือนมีนาคมก็เป็นสัญญาณถึงตอนซัมเมอร์แบบไกลๆผมไม่คิดว่าเขาจะบอกข่าวร้ายแบบกระทันหันผมมองว่าเขาอยากให้ทุกคนชินกับความคิดที่ว่าแข้งพรสวรรค์สูงคนนี้อาจไม่ได้ไปด้วยนอกเสียจากว่าคายวอลเกอร์ริสเจมหรือคีรันทิปเปียจะได้รับบาดเจ็บ ย้อนรอยสามนักเตะอเมริกาใต้ที่เคยคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีก หนึ่ง คาร์ลอส เตเบส สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ดาวยิงชาวอาร์เจนตินาที่ขณะนั้นเป็นฤดูกาลที่สองของเขากับแมนซิตี้ทำสถิติเป็นนักเตะจากอเมริกาใต้รายแรกที่คว้ารางวัลรองเท้าทองคำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้สำเร็จ โดยเป็นการคว้าอันดับหนึ่งร่วมกับดิมิทาเบอร์บาตอฟของแมนยูไนเต็ดที่ยิงได้ ยี่สิบ ประตูเท่ากันในฤดูกาลนั้น สอง ลุยส์ ซัวเรส สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ยอดดาวยิงชาวอุรุกวัยที่ลิเวอร์พูลกระชากตัวมาจากอาแจ็กซ์ในปี สองพันสิบเอ็ด กระทั่งพัฒนาฝีเท้าและก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าระดับโลกได้อย่างไร้ข้อกังขา โดยในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ เจ้าตัวจัดการซัดไปถึง สามสิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์ เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้กับหงส์แดงในชั่วโมงนั้นเลยทีเดียว น่าเสียดายที่นั่นเป็นปีสุดท้ายของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ เพราะหลังจากนั้นบาร์เซโลนาจัดการควักเงินกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์กระชากตัวเข้าไปร่วมทีมในซีซั่นถัดมา สาม เซคิโอ อาเกโร สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า และแล้วก็มาถึงดาวยิงจากอเมริกาใต้คนล่าสุดที่เคยคว้ารางวัลรองเท้าทองคำซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เซคิโอ กุนอาเกโร ยอดดาวยิงชาวอาร์เจนตินาที่เพิ่งประกาศอำลาแมนซิตี้ไปหยกๆ โดยฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เจ้าตัวซัดไปถึง สามสิบสอง ประตูรวมทุกรายการ และเป็นการยิงในลีกถึง ยี่สิบหก ประตู คว้ารางวัลดาวซัลโวมาครองได้สำเร็จ และหลังจากนั้นเอลกุนก็ยืนทำหน้าที่เป็นตัวหลักให้กับเรือใบสีฟ้าเรื่อยมาจนกระทั่งหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ และตัดสินใจมองหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงปลายชีวิตการค้าแข้งต่อไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ